วันนี้มาทำข้อความเป็นแอนิเมชันกันนะคะ เป็นตัวอักษรวิ่งอยู่ด้านล่างของคลิปค่ะ กดเข้าไปที่ layer ค่ะ แล้วก็เลือกตัวอักษร ตรงนี้นะคะเล็กจะพูดคำว่าไปตลาดยามเย็น ทำเมนูแสนอร่อย ด้วยกดที่ไมโครโฟนค่ะ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ค่ะ ตัวอักษรก็จะวิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปเลื่อนเมนูด้านขวาค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เปลี่ยนสีพื้นหลังกันค่ะ ให้สีเด่นชัดขึ้นนะคะ Enable เปิดไปเห็นไหมคะ ด้านหลังจะเป็นสีดำแล้ว เปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้นะคะ กดเลือกเข้าไปที่สีแดงค่ะ แล้วก็กดถูกนะคะ เห็นไหมคะ จะเด่นชัดขึ้น แล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง ส่วนด้านนี้นะคะ มีคำว่า background ความกว้างเต็มที่ พอเราเปิดแล้วเนี่ย ตัวพื้นหลังข้างล่างนะคะ เขาจะยาวเต็มวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะเปิดให้ดูนะ ปึ๊บ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะยาวเต็มวิดีโอแบบนี้เลย กดถูก คราวนี้จะเห็นว่าข้อความเราเนี่ย พอจบตรงนี้ เขาก็จะไม่มีข้อความแล้วใช่ไหม เราก็กดเข้าไปให้เป็นกรอบสีเหลืองค่ะ เลื่อนมาค่ะ เลื่อนมาให้สุดวิดีโอเลย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยากให้ข้อความของเราเริ่มต้นตรงไหนคะ เริ่มต้นตรงจากด้านหลังใช่ไหม ให้เขาวิ่งมานะคะ เราก็ลากไปค่ะ แล้วก็ลากข้อความของเราไปนะคะ ให้เขาเริ่มออกมาจากตรงนี้นะ ต่อไปเราก็กดที่รูปกุญแจค่ะ ตรง Action Bar นะ กดเข้าไป เห็นไหมคะ จะมีจุดสีแดงๆค่ะ ขึ้นตรงเส้นไทม์ไลน์นะคะ ตรงนี้นะคะ เราลากมาค่ะ ลากมาให้สุดวิดีโอเลยนะคะ ลากมาก่อนนะคะ ให้สุดวิดีโอเสร็จแล้วเราก็มาลากตัวหนังสือของเราค่ะ ไปให้สุดอีกด้านหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ค่อยตรงเส้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้ค่ะ ลากให้จนสุดเลยค่ะ จะสังเกตเห็นไหมคะ เวลาที่เราลากเนี่ยจะมีจุดสีแดงๆขึ้นมา จุดตรงนี้เราสามารถลบได้ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็สามารถที่จะกดลบออกไปได้นะคะ แล้วทำใหม่ได้ แต่อันนี้อเล็กจะโอเคแล้วนะคะ ก็กดตรงถูกไป ต่อไปเพื่อนๆก็กดที่ play ได้เลยค่ะ ดูว่าตัวอักษรที่เราทำไว้จะวิ่งออกมาตามที่กำหนดไว้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ค่ะ นอกจากจะใส่ข้อความแล้วเรายังสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์การติดต่อ เว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เล็กด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ